สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชุดนี้เป็นลูกของน้องเฉียวฟงต่างแม่ครับ พ่อเป็นลูกสาภาเพลินบวกโปเช่หกสี่ศูนย์นะครับ พ่อเพิ่งตุ๋ยไปครับ ส่วนแม่เป็นลูกสาวมหานครครับ เป็นมหานครแดงหล่อเสือดำครับ ผมแยกไว้สองกรงครับ นี่ครับ ก็มันเริ่มโตครับผม เริ่มจะจิกตีกัน ก็ต้องแยกครับ ครับ แล้วก็เอามาไว้นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ลองทักทายเข้ามาพูดคุยดูครับ ขอบคุณครับ